เอเวอร์เซน Happy Skin Moist Cologne Oriental Princess
ผูกพันด้วยใจเพราะฉันรักเธอ
พี่สามคะ
ครับ
พี่สามหาของที่จะไปเยี่ยมพี่ไอติมได้หรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับถึงแม้ว่าพี่จะไม่ได้ไปดูแลแต่พี่ก็มีเจ้าหนี้ไปเป็นตัวแทน
ดีค่ะแต่ฝนว่า
ส่วนเมื่อกี้เนี่ยพี่ต้องขอโทษน้องน้ำฝนด้วยนะครับ พี่ไม่น่าไปปรึกษาน้องน้ำฝนเลย
ไม่เป็นไรค่ะคือฝนกำลังจะ
น้องฝนเนี่ยจะไปรู้ได้ไงใช่ไหมล่ะครับว่าคุณไอติมเนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไร อย่าโกรธพี่นะครับ
ค่ะแต่
ดีจังเลยที่น้องฝนไม่โกรธ
ถ้าพี่สามพูดแทรกอีกทีนึงฝนจะโกรธแล้วนะคะ
อุ้ย
พี่สามน่าจะไปแนะนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ใส่เฝือกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดพี่ไอติมเขาหายเร็วขึ้นเพราะคำแนะนำของพี่สามเนี่ย พี่ไอติมเขาอาจจะชอบพี่สามขึ้นมาก็ได้อะค่ะ
โอ้ ขอบคุณครับและถ้ายิ่งพี่เนี่ยได้ไปพร้อมกับกระเช้าดอกไม้ของคุณแม่แล้วล่ะก็ ทางนี้ครับมาดูเร็ว
หวานแหวว
แต่มือดีๆมือ
อุ้ยนิ้วพ่อ
ระวังมือ
โห ช่อใหญ่จังเลยค่ะ
อันแน่นอนอยู่แล้วครอบครัวเราอะเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ
แต่ว่าของคุณไมล่านี่ใหญ่กว่านี้อีกนะคะเนี่ย
ฮะ ใหญ่แค่ไหนอะ
ใหญ่เท่านี้ค่ะ
ฮะ อุ๊ย พี่เอกเอาไงดีพี่เอก
โอ๊ย จมูก
เอ้านึกว่าใช้งวงดูดน้ำมาฉีดเข้าปาก <laughs> เฮ้ย ฟาดงวงฟาดงานจริงเลยนี่ขาหน้าก็ไม่ได้เจ็บซะหน่อยเอ้าทำเองนี่
นายยังเป็นเพื่อนฉันอยู่หรือเปล่า
เปล่า
สวัสดีครับผมเอาของฝากมาฝากครับ
เออสามเข้าเวรต่อนะ
อย่าไปไหนนะเกด ไม่งั้นฉันร้องจริงด้วย
นี่ครับคุณไอติมเอาไว้แก้เหงาแล้วก็เป็นตัวแทนผมนะครับสวัสดีครับ
ดีจังเลย กำลังเมื่อยพอดี
ดีเหมือนกันครับที่มันยังมีประโยชน์ <laughs> ผมมีข้อควรปฏิบัติมาแนะนำด้วยนะครับจะได้หายไวๆครับ
รีบบอกมาสิ
ข้อควรปฏิบัติผู้ป่วยควรยกเท้าสูงโดยพาดกับเก้าอี้หรือที่วางเท้า
เกต ที่วางเท้า
โอ้ขอโทษ
ครับ เพื่อจะช่วยลดอาการบวมของข้อเท้า ข้อ 2 เอาน้ำแข็งประคบ
เกต น้ำแข็ง
ภายหลังประสบอุบัติเหตุ 24-48 ชั่วโมง และหลังจากนั้นจึงประคบร้อน และสุดท้ายต้องหมั่นขยับนิ้วบ่อยๆครับ
กริด ขยับนิ้ว
โอ้ยอะไรกันนักหนาวะเนี่ย
นิ้วฉัน
ขยับเองดิ
กริด
เดี๋ยวผมเปิดเองครับ
โถน้องไอติม
ปาดหน้าเห็นเลย
น่าสงสารจังเลยคุณพี่เอากระเช้าดอกไม้มาเป็นกำลังใจให้หายไวๆให้วางตรงไหนดีจ๊ะ
ตรงชั้นนั้นก็ได้ค่ะ
ชั้นนี้ คุณพี่ว่าเห็นทีชั้นนี้จะใหญ่ไม่พอนะจ๊ะ แอนแอนแอน ทุกดอกส่งตรงจากเนเธอร์แลนด์เลยนะ ไม่ได้ซื้อจากปากคลอง
แล้วของลุงเราจะให้วางไว้ตรงไหนดีเพราะของลุงก็พิเศษเหมือนกัน <laughs> ก็ไผ่กำลังออก
อุ้ย
ก็ไผ่กำลังออกหน่อดอกจอรอกำลังจะบานชาวนาเตรียมท่าไทยหวานชาวนาเตรียมท่าไทยหวาน
แล้วของป้าล่ะจ๊ะให้วางไว้ตรงไหนดี เล่นกับใครไม่เล่น
ใครจะคิดว่าจะกล้าทำ
กว่าจะกำจัดออกไปได้หมด
ดีแล้วล่ะกริด
ฮะ
ที่นายมาคอยดูแลฉันเนี่ย นายเต็มใจใช่ไหม
ถามทำไมอ่ะ
ไม่ว่าฉันจะใช้อะไรนายก็จะทำใช่ไหม
นั่นไงนั่นไงจะให้ฉันทำอะไรพิสดารอีกอะ
ไม่ได้พิสดาร ก็แค่เรื่องส่วนตัวนิดหน่อย
เรื่องส่วนตัว เฮ้ย จะดีเหรอ
ไอ้บ้า นายคิดว่าอะไร
ก็เธอจะให้ฉันอาบน้ำให้อะดิ
ลามก ฉันแค่จะให้นายไปซื้อของร้านคุณนิดา
โถ่เอ้ยอดเลย
ไอ้โรคจิต
โอ้ยนี่ล้อเล่นนะแหมฉันเนี่ยยินดีซื้อของให้เธออยู่แล้วเพราะว่าฉันนะเบื่อที่จะอยู่กับเธอในห้องเนี้ยสองคนเต็มทีแล้ว
แน่ใจนะ
แน่ จะให้ซื้ออะไรอ่ะ
ของใช้ผู้หญิง
ฮะ ยกทรง
ซื้อใส่เองเถอะ
เอานี่อะไรก็บอกมาดิ
ผอนม
ผอนม อ๋อ ผัดซีอิ๊วน้ำมันหอย
ผ้าอนามัย ขอบคุณนะคะ ซื้ออะไรคะคุณกิต
อ๋อ เออ คือ พูดไม่ถูกอะพี่
บอกลักษณะมาสิคะว่ามันเป็นไง อธิบายมาเลย
มันเป็นแผ่นๆอะ
เป็นแผ่นๆอ๋อ สาหร่ายแผ่นรสเผ็ด
อ๋อไม่ใช่ครับคือมันดูดซับน้ำได้
ซับน้ำได้ <laughs> นี่ไงคะขัดหม้อได้ด้วย
โอ้ยไม่ใช่ครับ คือมันอ๋อ มีปีก
อ๋อ ที่ร้านเนี้ยไม่มีพรมวิเศษขายแล้วค่ะเป็นแผ่นซับน้ำได้แล้วก็บินได้ด้วยไม่มี
ไม่ใช่ผมวิเศษครับพี่นึกดีๆนะ
ค่ะ
เป็นแผ่นๆดูดซับน้ำได้ บินไม่ได้นะแต่มีปีก
บินไม่ได้แต่มีปีก อ๋อ นกเพนกวินนกกระจอกเทศนกอีมูนกเป็ดนะ
พ่อ
ค่ะ ไม่ถูก ฮะอ๋อ โอ้ยไก่แค่อะ
เดี๋ยวคนอื่นได้ยินหมดแล้วพี่
อยู่ทางนู้นนะคะ
ครับ
คุณได้ติมฝากซื้อใช่ไหมคะ
<laughs> นี่อย่าบอกใครนะพี่
ได้เลย อ้าวคุณไม่ล่า
จ้ะ
อ้าวคุณหนอ
จ้ะ
เอา คุณกิตเอา เงินยังไม่จ่ายเลย
โยนกัน วันที่เสียใจ